คุยกันวันเสาร์ช่วง Digital Life โดย Marketing Oops
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการคุยกันวันเสาร์และช่วงนี้เป็นช่วงของ Digital Life โดย Marketing Oops นะคะ วันนี้เป็นวันที่พิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าตุ๊กจะไม่ได้พาไปรู้จักกับเว็บไซต์ค่ะ แต่จะพาไปรู้จักกับคุณปองจักรพงศ์คงมาลัยค่ะ คนคนนี้เนี่ยได้ทำงานอยู่กับ Yahoo ที่สิงคโปร์นะคะ ในตำแหน่งของ Community Manager คุณปองเนี่ยเข้าไปในนั้นได้ยังไง แล้วก็มีประสบการณ์อะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเขาจะมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะคุณปอง
สวัสดีครับคุณโต๊ก
สวัสดีค่ะ
Sound Institute have invented a reliable audio weapons system.
เล่าหน่อยว่าเข้าไปทำงานใน Yahoo ได้ยังไงคะเนี่ย
เมื่อก่อนผมงานอยู่ทำงานที่ Teleinfomedia
ค่ะ ตรงนั้นทำอะไรคะ
ฮะ เป็นบริษัทที่ทำ Thailand Yellow Pages ผมพัฒนา Local Search ของเมืองไทยอยู่
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ ก็ตอนเย็นกลับบ้านมาอ่ะเหนื่อยไหนลองคลิกซิมีเว็บ Yahoo อ่ะเข้ามาเมืองไทยด้วย
อ่า
อ่ะมันมีคำว่าสมัครงานนะคลิกเล่นๆ คลิกเข้าไปปุ๊บ เอ๊ะอะไรเนี่ย เปิดรับสมัคร Community Manager โดยเฉพาะประเทศไทยก็เลยอ่ะ คลิกเข้าไปลองสมัครดูปรากฏว่าเขาเรียกขึ้นมา ส่งใบทดสอบมาอ่ะ ให้ทำ test ก่อน test ถ้า
อื
test ผ่านแล้วค่อยว่ากันแล้วก็ปรากฏว่า
ม
test ผ่านฮะก็เลยได้สัมภาษณ์แล้วก็มาเป็นงานทุกวันนี้
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้ตำแหน่งอะไรคะใน Yahoo
Community Manager ฮะ
ค่ะต้องดูอะไรบ้างอะ
มันจะคล้ายๆกับดูผลิตภัณฑ์มันเหมือนกับ Product Manager นะฮะแต่ว่า ด้วยความที่ว่า Product ที่ผมดูเนี่ยมันจะมีอยู่3ตัว
ค่ะ
คือYahoo Answers หรือว่าชื่อไทยว่า
Yahoo Answers
Yahoo รู้รอบมันเป็น Q&A แพลตฟอร์มให้คนเข้ามาถามตอบแชร์ความรู้กันสมมติว่าผมอยากจะรู้ว่า จากถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ยจะไปวงสว่างไปยังไงไปไม่ถูก
อ่า ถามในนั้นเลย
ถ้าหากว่าบางที search บางทีมันหาไม่เจออะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
หรือถ้าหากผมอยากจะรู้ว่าร้านอาหารญี่ปุ่นที่อร่อยอร่อยเนี่ยไปที่ไหน
อ๋อ
อยากจะรู้ว่าคน มีร้านไหนแนะนำบ้างคนก็จะแนะนำเข้ามา
ค่ะ
อันที่สองก็คือ Flickr อันนี้หลายคนน่าจะรู้จักเป็นเว็บไซต์แชร์รูปภาพ
Flickr ค่ะ
นะครับตอนนี้มีคนแชร์ไปแล้ว 3,000 ล้านภาพ
โอ้โฮเยอะมาก 3,000 ล้านภาพนะคะท่านผู้ชม
ฮะ 3,000 ล้านภาพฮะ แล้วก็มี Yahoo Groups ที่ หลายคนอาจจะเคยคุ้นนะครับพวกลูกแก้วพวกอะไรอย่างนี้คือเป็นกลุ่มที่คุณสามารถสร้างกลุ่มก๊วนของคุณได้เองโดยที่ อาจจะเป็นกลุ่มของ นักเรียนเก่าโรงเรียนนี้
อา
มหาวิทยาลัยนี้อะไรก็ทำได้เป็นกลุ่มของคุณเอง
ซึ่งทั้งหมดก็คือจะเกี่ยวข้องกับ community ทั้งหมดเลย
เป็นกับ community ใช่ครับ
ตุ๊กได้ยินว่าตัว yahoo รู้รอบเนี่ยมีดาราเข้ามา ถามตอบคำถามในนั้นด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ ครับ
มีใครบ้างคะ
ที่ปองปลื้มมากก็คือท่านววชิรเมธี
อา
ท่านให้เกียรติมาตั้งคำถามนะครับแล้วก็มี คุณวินเลียววารินน้องตูนบอดี้สแลมพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อก
อ๋อ
มีอีกหลายท่านนักแต่งเพลงอาจารย์คือเยอะไปหมดนะเป็นสิบสิบเลยครับ
แล้วทีนี้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า challenge หรือว่า อุปสรรคหรือว่าความสนุกสนานใน yahoo เนี่ยเราได้อะไรแล้วมันต่างอะไรกับบริษัทในไทยบ้าง
ต้องบอกว่าวัฒนธรรมองค์กรมันแตกต่าง คือว่าใน Yahoo เนี่ย คือมันเป็น global organization เป็นองค์กรที่ คนมาทุกเชื้อชาติทุกภาษา เพราะฉะนั้นมัน diverse มาก มันมีความหลากหลายเพิ่มมาก เพราะฉะนั้นเรื่องของความยากลำบากอะไรต่างๆที่มันมีขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร
ค่ะ
แล้วก็ความคิดความอ่านที่แตกต่างกัน
อืม
แล้วก็มาตรฐานในการทำงานที่ ระบบของ Yahoo ค่อนข้างเซตเอาไว้ดี
ถ้าเกิดว่าอยากจะแนะนำให้กับคนไทยอะนะคะเล่น yahoo มากขึ้นเนี่ย มีproduct อะไรหรือบริการอะไรที่อยากจะแนะนำเขาตอนนี้ไหมคะ
ตอนนี้คือ Yahoo รู้รอบ
โอเค
Yahoo รู้รอบก็คือมันเป็นชุมชนของคนที่ช่างสงสัยคนที่ มีคำถามอยู่ในใจไม่รู้จะถามใคร คือเราในภาษาอังกฤษใช้คำว่า search truth people
อา
คือ search ผ่านทางความคิดของคน คือบางทีเรา search Yahoo Google Bing
ค่ะ
มันจะเจอลิงก์ขึ้นมา ซึ่งบางทีไม่รู้ตรงกับใจเราหรือเปล่า
ใช่ต้องคลิกลงไปให้
แต่ถ้าหากว่าเราถามคำถามของเราชัดๆ ลงไปว่าเราอยากได้คำตอบแบบนี้ คนที่อยู่ใน community ของ Yahoo รู้รอบเนี่ยก็จะมาช่วยกันตอบ คือว่ายกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพชัดๆนะฮะ ก็คืออย่างสมมุติว่าไป search คำว่า lounge suit พอดีว่าถูกเชิญไปงานปาร์ตี้ที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ไอ้ lounge suit นี่มันเอ้ย
ต้องทำอะไรบ้างอืม
มันต้องแต่งยังไงอะไอ้ lounge suit เนี่ย ปรากฏว่าไอ้ lounge suit นี่ก็คือ พอ search ไปปรากฏไปเจอวิกิพีเดีย วิกิพีเดียก็บอกว่า
โอ้ลากยาว
lounge suit เนี่ยนะ มีที่มาตั้งแต่ปี 1940 อย่างนั้นอย่างนี้
จริงค่ะ
ผมต้องการ practical knowledge ความรู้ที่เอาไปใช้ในตอนนี้เลยว่ามันแต่งยังไง
อืม
ปรากฏว่าอันดับ 2 ตามมาจากวิกิพีเดียใน Search Engine Result
ค่ะ
มันเป็น Yahoo Answers
อา
มันเป็น Yahoo รู้รอบบอกว่า อ๋อ lounge suit นะ แต่งอย่างนี้ มี type แบบนี้ มีแบบนี้จบ
จบเลย เข้าใจเลย
ก็คือเป็นความรู้ที่ง่ายและเอาไปใช้ได้เลย นี่คือ Yahoo รู้รอบ
อ๋อ ถ้าเกิดว่ามีน้องๆนักศึกษาเนี่ยอยากที่เข้ามาทำงานในออนไลน์บ้าง
ครับ
แล้วก็เข้ามาทำกับเว็บไซต์ต่างประเทศแบบเนี้ยเขาควรที่จะมีพื้นฐานหรือมีการทำงานเดินมาแบบไหนถึงจะมีโอกาสได้แบบนี้บ้างคะ
ก่อนที่จะดูกันเรื่องว่า qualification หรือว่า คุณสมบัติของเราเนี่ยเป็นยังไง อยากให้ดูก่อนว่าตัวเราเองต้องการอะไร
อืมจริง
ดูก่อนว่าตัวเราเป็นอะไร รู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองก่อน
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้น แล้วก็ดูด้วยว่าตัวเองเนี่ยถนัดด้านไหน
อืม
แล้วก็ลองดูว่าไอ้สิ่งที่เราถนัดเนี่ยมันมีบริษัทไหนรับบ้าง
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มีที่เป็นทริคนิดนึงฮะก็คือถ้าหากว่าจะลองเริ่มงานต่างประเทศลอง search พวกเว็บหางานเมืองนอกพวก jobstreet.com แล้วก็
อา
dot สมมุติไปสิงคโปร์ก็เป็น .sg
อา
อย่างนี้ก็แล้วใส่คำว่าไทยเข้าไปใส่คำว่าไทยเข้าไปแล้วคุณจะเจอตำแหน่งที่เขาระบุต้องการหาคนไทย
ทำไมถึงใส่คำว่าไทยอะคะ
โดยเฉพาะ
อ๋อเป็นทริกที่ดีมากๆเลยนะคะ
ง่ายๆฮะง่ายๆแต่ว่าคนชอบมองข้ามกันไป
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณปองมากๆเลยนะคะคุณปอง
ครับขอบคุณมากครับ
ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนนะคะอยากที่จะเดินตามรอยเข้ากับสู่ธุรกิจของออนไลน์แล้วก็อยากที่จะเป็นเหมือนกับคุณปองนะคะก็ลองทำตามที่ทริคของคุณปองแนะนำดูนะคะสำหรับวันนี้คงจะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะพบกับ Digital Life โดย Marketing Group อีกครั้งหนึ่งนะคะในทุกๆวันเสาร์ในรายการคุยกันวันเสาร์ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดติดตามกันไม่ทันนะคะก็ไปดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะมีสัมภาษณ์คุณปองอีกรอบหนึ่งที่ marketingoops.com ค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ